สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้ จะมาเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับพี่อ้อยเอง เรื่องจริงที่ไม่ไม่น่าจะเกิด พี่อ้อย เคยทำคลิปเนาะบอกว่าพี่อ้อยขับรถเป็น โดยที่พี่อ้อยไม่ได้หัด แล้วก็ไม่มีใครเคยสอน ขับเป็นเพราะว่าอยากขับ รถมอเตอร์ไซค์จับขึ้นมา พี่สาวใช้ไปเอาเอารถ ปกติแล้วปกติปกติพี่อ้อยจะเป็นคนไปเข็นรถออกมาให้พี่ เพราะพี่อ้อยขับไม่เป็น แล้ววันนั้นไม่รู้พี่อ้อยนึกยังไง พี่อ้อย เอากุญแจใส่เครื่องสตาร์ทแล้วขับออกมาเลย พี่สาวเห็นพี่สาวตาโตเลย พี่สาวตาโตเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาได้ยังไงอะออกมาได้ยังไงวันหลังอย่าทำอย่างนี้นะไม่เอานะรถมันเยอะอันตรายอะไรอย่างเงี้ยเราบอกก็ออกมาแล้วนี่ ไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรเงี้ยเขาบอกแล้วขับได้ยังไงพี่ยังไม่เคยสอนเขาบอกไม่รู้นึกอยากขับก็ขับ พูดอย่างเงี้ยพี่สาวเขาก็ยังบอกบ้าเป็นไรไปอ่ะแม่แม่เอาตายเลยแม่เอาตายไม่ใช่แม่ทำพี่นะแม่จะทำเขาเพราะเขาเป็นพี่ เราก็ขำเออ อยู่ตรงนั้น ตรงแยกที่พี่อ้อยเล่าให้ฟัง แยกเจ้าอี้เจ้าอ้าย แยกตรงเจดีย์เจ้าอี้เจ้าอ้ายนะ ก็จะมีเส้นลัด ถึงเจ้าอี้เจ้าอ้ายแล้ว ตรงนั้นจะเป็นสี่แยก เจ้าอี้เจ้าอ้ายอยู่ตรงกลาง ถึงเจ้าอี้เจ้าอ้ายแล้ว ตรงนั้นน่ะก็จะไปโผล่ตรงโรงเรียน อ่า อ่านะอ่า ไปโผล่ตรงนี้ อ่า ตรง วัด ไม่ใช่โรงเรียน วัดหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะ วัดหลวงพ่อมงคลบพิตร ตอนนั้นน่ะ พี่อ้อยจะไปซื้อของ พี่อ้อยจะไปซื้อของ ก็เอารถพี่สาวไป ตอนนั้นพอดีพี่อ้อยกลับไปอยู่บ้านเนาะ กลับไปอยู่บ้านแล้วก็ไปทำงาน ไปขายของ ก็เอารถ เอารถพี่สาว รถยืมรถพี่สาวไป เพราะตอนนั้นเรายังไม่มีรถของตัวเองเนาะ ช่วงนั้นกลับไปอยู่บ้านใหม่ๆ ก็ พอยืมรถพี่สาวไปพี่สาวบอกไปไหนบอกอ๋อหนูจะไป วัดหลวงพ่อ ไปซื้อของหน่อยพี่สาวก็บอกอืมขับรถดีๆขับรถดีๆเขาว่าอย่างเงี้ยเขาบอกขับรถดีๆเขาพูดอย่างนี้ตลอดนะ จ้าก็ไปเลยพี่พี่อ้อยก็ขับไปเลย ไปมันก็ไม่มีอะไรนะปกติ พอออกจาก ตลาดพี่อ้อยขายของอยู่ตลาดหน้าวังจันทร์เกษม พอออกจากตลาดหน้าวัง เพราะว่าตอนนั้นไปเอารถกับพี่สาวนะก็ออกจากตรงนั้น ก็ขับรถไปก็ไปออกซอยลัด พอผ่านตรงเจดีย์เจ้าอี้จ้ายพี่อ้อยก็บีบแตร ปิ้นปิ้นปิ้น แล้วก็ชะลอรถแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงนั้น มันจะเป็นทางทางลัดที่ไปวัดหลวงพ่อมงคลบพิตรได้ที่จริงอ่ะ มันมีทางไปได้หลายทางที่พี่อ้อยบอกเนาะ ทุกทางไปได้ไปได้หมดเลย ไปได้หมดไม่จะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวไปทางไหนก็ไปได้เราต้องอ้อมเราต้องรู้ว่าทางไหนเป็นทางลัดทางไหนเป็นทางอ้อมทางไหนเป็นทางตรง ก็ก็วิ่งก็ขับไป ก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะก็ขับพี่อ้อยพี่อ้อยเป็นคนนิสัยไม่ดีอยู่อย่างนึงเวลาขับรถ พี่อ้อยไม่ไม่ร้องเพลงก็สวดมนต์ อืมพี่อ้อยจะมีสอง ไม่ร้องเพลงก็สวดมนต์ ก็จะไปเรื่อยๆอยู่ อยู่ไม่อยู่ มองในกระจกหลังเห็นแล้วว่ามีรถมาคันหนึ่ง เป็นรถที่ มอเตอร์ไซค์เก่าๆไม่มีอะไรเลยสักอย่างไม่มีมงโกลไม่มีไฟเลี้ยวไม่มีอะไร ขับตามหลังพี่อ้อยมา พอ ขับตามหลังมาแล้ว พี่อ้อยต้องพี่อ้อยต้องขับตรงออกไป ตรงไปเป็นทางตรงของพี่อ้อย แทนที่เขาขับตามหลังมาแล้ว เขาจะตรง ปกติ ปกติคนถ้าจะเลี้ยวขวา จะต้องออกซ้ายไอจะต้องออกขวารอ เพื่อจะเลี้ยวขวา แต่คันนี้ไม่ คันนี้ ชิดซ้าย ซึ่งซึ่งพี่อ้อยก็อยู่ซ้ายอยู่แล้วเขากลับแซงซ้ายลงไปอีก แซงซ้ายลงไปอีกแล้วก็ พอใกล้ถึงทางแยกเขาตัด ปาดหน้าพี่อ้อย โครมเดียวลงเลย ลงแล้วพี่อ้อย กลิ้ง กลิ้งไปจน ห่างเสาไฟไม่ถึงเมตร ตรงแยก ห่างเสาไฟไม่ถึงเมตร ไม่มีใครมาดู คนมาตัดหน้าพี่อ้อยมันก็ไปเลย แรกแรกแรกๆเขาจอดเขาชะลอ เสร็จแล้ว ตอนหลัง ทำไมหนีไปก็ไม่รู้ เออ พี่อ้อยก็ลุกขึ้นมาได้ก็ ดูเสื้อแขนพี่อ้อย เนี่ยข้างเนี้ยข้างเนี้ยถ้าถ้าถ้านี่ไม่มีไฟส่องตรงเนี้ยจะเป็นดำ จะเป็นดำเอาข้างนี้ข้างนี้ เนี่ยเห็นไหมดำ ขาแขนลงไถ ขาพี่อ้อย ไม่หักแต่ว่าบวม แล้วก็เนื้อ ฉีกเข้าไป ตรงต้นขา ตอนนั้นใช้ประกันพรบ ซึ่ง พอ รถเราคว่ำลงไปแล้วไม่มีใคร เลยตรงนั้นไม่มีรถ ไม่มีใครผ่านไม่มีอะไรสักคัน จนกระทั่งพี่อ้อยเดิน ลุกขึ้นมาจาก ตรงที่พี่อ้อยกลิ้งไปเนาะพอชนโครมแล้วเราถลายไปเลยเราพุ่งพุ่งไปเลยพุ่งไปเกือบเกือบ เกือบเสาไฟอ่ะ พอ พอพี่อ้อยลงไปแล้ว ก็ลุกขึ้นมาก็ไปยกรถยกรถขึ้น เจ็บ ก็ขับรถกลับบ้าน กลับไปหาพี่สาวรถพี่สาวก็ ก็กระจกแตกกระจกแตกเราก็ทำให้เขา แต่ ตอนนั้นที่พี่อ้อยลงไป แล้วพี่เอารถไปซ่อม ที่ร้านซ่อมรถเขาถาม เขารู้จักกันเนาะเขาขายของใกล้ๆกัน พี่อ้อยไปโดนตรงไหนมา ไปโดนชนตรงไหน ก็บอกว่า อ่าตรงซอยตัดหน้าเจดีย์เจ้าอี้เจ้าอ้ายที่จะไปหลังโรงเรียนพาณิชย์ ตรงแยก ตรงแยกเลยเหรอพี่บอกอืม แล้วพี่อ้อยเป็นไรมั่งบอก พอเขาชนโครมพี่อ้อยก็ถลายเลย พุ่งไปหาเสาไฟเลยแต่ไปไม่ถึง ห่างประมาณเกือบเกือบเมตรพี่อ้อยก็ว่าเงี้ย พี่อ้อยทำไมโชคดีอย่างเงี้ยพี่อ้อยรู้ไหมว่าเมื่อวานเนี้ย ตรงนี้เลย คอขาดกระเด็นเลย โอ้ยตายแล้วพี่อ้อยขนลุกสู้เลย เฮ้ย อะไร จริงๆพี่อ้อย ตรงนี้เลยพี่ ที่รู้อ่ะเพราะว่าเป็นลูกค้าที่ร้านเคยเอารถมาทำก็โดนชนตรงนี้แหละ แต่ว่าโดนรถเก๋งชน กระเด็นไปฟาดกับเสาไฟเนี่ยแหละคอขาด ขนาดฟาดกับเสาไฟนะคอขาดนะ แสดงว่าแรงมาก ซึ่งพี่อ้อยก็เกือบอะเกือบเกือบถึงเสาไฟอะ ก็ลุกขึ้นมาก็เดินแบบกระเพกกระเพกกางเกงก็ขาดนุ่งกางเกงยีนกางเกงก็ขาดแผลเวอะเลยแผลที่ขาเวอะที่แขนก็ตอนนั้นยังไม่เจ็บแต่บวมมาก น้องสะใภ้เห็นน้องสะใภ้บอกพี่อ้อยไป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 ขึ้นรถเนี่ยดำตอนนี้ยังเป็นแผลเป็นดำๆอยู่เลยดำประมาณเนี้ย พี่อ้อยขึ้นรถแล้วพี่อ้อยขึ้นรถ ไปหาหมอบอก ตอนนั้นเราเพิ่งกลับไปอยู่บ้านเราก็บอกเราก็ไม่มีตังค์บอกไม่เป็นไรพี่นี่ใช้รถคันนี้ใช่ไหมก็บอกพี่สาวบอกว่าเอาทะเบียนรถมาอะไรมาเดี๋ยวพาพี่อ้อยไปหาหมอ ก็ใช้พรบรถรักษา น่ะพี่อ้อยถึงได้บอกหลายๆครั้งหลายๆหนว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้หลายๆครั้งหลายๆหน เกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่ได้ประมาท เขาไม่ชนเราเราก็ชนเขาแต่ส่วนใหญ่อะพี่อ้อยเจ็บเพราะพี่อ้อยถูกชน พี่อ้อยเจ็บเพราะพี่อ้อยถูกชน ทุกครั้ง มันเป็นอะไรที่แบบ น่ากลัวเนาะ น่ากลัวตรงที่ว่า อีกนิดเดียวอะ เราก็จะเสาไฟแล้วอะ ถ้ามันถึงเสาไฟอะไรจะเกิดขึ้นอะ เขาบอกว่าพี่อ้อยโชคดีมากเลย น้องที่เป็นช่าง พี่อ้อยโชคดีมากเลย ผมอะไปดูมากับตาเลยพี่น่ากลัวมากๆก็เลยบอก อืม ก็ พอพี่อ้อยหาหมอเสร็จจนกระทั่งแบบ พอเราเดินได้เพราะว่าพี่อ้อยระบมขาพี่อ้อยก็เจ็บพี่อ้อยต้องไปล้างแผลทุกวันแขนแขนก็ต้องเข้าเฝือกไว้เพราะว่ามันเจ็บมันบวมเป่งไปหมดเลยเหมือนกับจะหักแต่ไม่หัก ก็เหมือนกับที่พี่อ้อยว่าก็คือเวลาพี่อ้อยไปไหนพี่อ้อยจะเน้นสวดมนต์เวลาขับรถ สวดมนต์ ตลอด ถ้าไม่สวดมนต์พี่อ้อยก็ร้องเพลงแต่เพลงที่พี่อ้อยร้องก็คือเพลงธรรมะ อาจจะเป็นในส่วนนี้ก็ได้ที่ทำให้พี่อ้อยแคล้วคลาดมา เพราะฉะนั้นนะคะหลายๆคนเลยเนาะเตือนๆกันเนาะ ขับรถอย่าประมาทนะคะมีสติเนาะมีสติอยู่ทุกเวลาเลยนะคะ อยู่กับลมหายใจอย่าวอกแวก มีโทรศัพท์มาก็อย่ารับนะคะสมัยก่อนพี่อ้อยไม่ได้มีหรอกโทรศัพท์อะไรพวกนี้ไม่มี นะคะก็เลย ต้องขับรถไปหาพี่สาวเองถึงจะได้คุยกันอะไรประมาณนั้นก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะพี่อ้อยจะใส่สติกเกอร์ไว้ให้นะคะคลิปนี้พี่อ้อยทำสต็อกเอาไว้เนาะแล้วก็พี่อ้อยผ่าตาแล้วอะไรแล้วพี่อ้อยจะกลับมาตอบคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะ